มาดูเหตุการณ์ ที่สมุทรปราการอย่างที่บอกไปนะครับเกิดขึ้น 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ตำรวจพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการรับแจ้งมีเหตุแผ่นดินสไลด์ ที่ลำคลองสวนตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลตำบลแหลมฟ้าผ่า
ของเราไม่ติดหรอก
ดูภาพนะฮะ
ของอันนี้เขาไอ้นี่เขากด
หลังรับแจ้งเข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่หลังโรงเรียนป้อมพระจุลทางเดินเท้าเข้าไปสัก200 เมตร บริเวณชายคลองลำสวน ชายลำคลองสวนเนี่ยนะฮะ โอ้โห บ้านหลังนี้ของคุณจักรพันธ์ศรีตองอ่อนอายุ38 ปีถูกดินสไลด์ พัดลงไปในคลองลงไปทั้งหลังเลยเนี่ยนะฮะ
พร้อมด้วยบ้านอีกหลังหนึ่งก็คือบ้านของคุณนพเก้ากลั่นสมุทรอายุ
พร้อมกับบ้านอีกหลังหนึ่ง
31 ปีค่ะ ถูกดินสไลด์ลงไปเหมือนกันนะคะ รวมเป็น2หลัง คุณจักรพันธ์หนึ่งในเจ้าของบ้าน2หลังเนี่ยนะคะ บอกว่า 21 เมษายนที่ผ่านมาสังเกตว่าบ้านตัวเองเนี่ยเหมือนมีอาการทรุด แล้วมันเหมือนมันเคลื่อนตัวไปนิดๆคล้ายๆกับมันจะลงไปในคลอง เมื่อวานก็คาดว่าเดี๋ยวจะแก้ไขเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่า 4 โมงเย็นเป็นภาพอย่างที่เห็นนั่นแหละฮะ
4โมงเย็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดค่ะ ภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ บ้านทรุดตัวแล้วก็ไหลลงไปในคลองค่ะ โชคดีตอนที่เกิดเหตุนี่เป็นช่วงน้ำลงนะคะ เก็บข้าวเก็บของในบ้านออกมาก่อนแล้ว
ภาพเมื่อสักครู่คือ ก็รู้ว่าต้องหาทางแก้เก็บข้าวเก็บของออกมาไว้ล่วงหน้านะฮะ แล้วก็ลงไปทั้งหลังต่อหน้าต่อตาเลยเนี่ยน้องไบรท์
ตอนนี้ต้องอาศัยอยู่ที่บ้านเพื่อนบ้านนะคะ
โอ้ยหมด แรงนะของจะยาวจะไปอยู่ หมด หมดเลยอ่ะหมด ใบน้ำไม่เป็นไรเท่าไหร่
นั่นแหละฮะ ดูกันต่อนะครับ